สวัสดีครับ คลิปเดินทางมาสถานีรถไฟ สถานีรถไฟบางบำหรุเป็นสถานีรถไฟฝาสายสีแดงด้วยนะครับ แล้วยังเป็นสถานีรถไฟทางไกลวิ่งลงใต้ด้วยนะครับ ตรงนี้เรามาชมกันเลยนะครับ บรรยากาศเป็นยังไงกันบ้างครับ มาชมกัน เริ่มมาจากนี้เลยนะครับ ถนนจรัญสนิทวงศ์เลี้ยวเข้ามาถนนตรงนี้ก็คือ ใต้ทางด่วน ประจิมรัถยานะครับ หรือว่า ก็วิ่งมาเรื่อยๆนะครับ จะวิ่งคู่ขนานกันกับทางรถไฟเลยนะครับ คือทางขวามือเนี่ยก็จะเป็นทางรถไฟ ซึ่งตรงนี้ก็สะดวกและร่มดีนะครับ ไม่ต้องเจอแดดวิ่งมาเรื่อยๆ ตรงนี้ ถนนเส้นนี้นะครับก็จะไปถึงสถานีรถไฟบางบำหรุ ซึ่งเป็น2สถานีเลยนะครับ ก็คือสถานีรถไฟทางไกลวิ่งใต้ ลงใต้กับสถานีรถไฟสายสีแดงนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เปิดให้ใช้บริการกันมาตั้งแต่ 2564 2 ปีมาแล้วล่ะนะครับ 2 ปีเกือบ 3 ปีแล้ว ก็มี การเปลี่ยนแปลงหรืออะไรยังไงกันบ้างนะครับ ตรงนี้ก็มาดูกัน ในเรื่องของการเดินทางในรถไม่ติดเลยนะครับ สำหรับถนนเส้นนี้นี่ไปได้หลายทางนะครับ ไปจนถึงนู่นแหละราชพฤกษ์กาญจนาภิเษกสวนผัก ถ้าจะเป็นฝั่งนี้ก็บรมราชชนนี สิรินธรไปบางกรวยก็ถนนเทิดพระเกียรตินะฮะบางกรวยไทรน้อยอะไรได้หมดนะครับถนนเส้นนี้ อเนกประสงค์จริงๆนะครับ ตรงนี้ถนนแบบ สามารถทะลุไปได้หลายทางนะครับ ฉิมพลีก็ได้นะครับ ตรงนี้ สำหรับช่วงนี้นะครับก็ จะให้ดูบรรยากาศเรื่อยๆนะครับ ในการเดินทางครั้งนี้ ทางด้านฝั่งทาง ซ้ายมือเนี่ย ก็จะเป็นร้านรวงธรรมดานะครับ ตรงนี้เหมือนว่า จะไม่ค่อยมีตึกหรือว่าอาคารพาณิชย์ เพราะว่ามันเป็นเส้นทางใหม่ตัดใหม่นะครับ ก็เลยไม่ค่อยมี ถ้าจะมีก็จะเป็นพวกบ้าน นะครับ ตรงนี้เป็นเขตฝั่งบางพลัดนะครับ ถามว่าถนนเส้นนี้คู่ขนานกันกับไอ้ใกล้ๆกันกับถนนสิรินธรนะครับนี่ใกล้กันนิดเดียวเดินตรงที่จะถึงสถานีรถไฟบางบำหรุ สามารถเดินก็ยังได้เลยนะครับแต่ในด้านขวามือก็จะ เป็นแนวทางรถไฟฟ้าสายสีแดงรถไฟ ทางไกลลงใต้นะครับ แล้วก็จะเป็นส่วนของอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี คู่ขนานกันไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนอย่างที่ แอดมินที่พูดไปเมื่อสักครู่นะครับ ฝั่งทางด้าน ซ้ายมือก็จะมี ร้านค้าบ้างประปราย แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนี่ย บ้านเรือนนะครับ เป็นทาวน์เฮาส์บ้าง บ้านเดี่ยวบ้าง เป็นโครงการ หรูหราบ้างนะครับ แล้วก็จะมีซอยตัดไปบางพลัด วัดเพลงอะไรพวกนี้ก็จะผ่านนะครับเห็นแวบๆ ก็สำหรับตรงนี้ก็ เดินมาถึงช่วงกลางๆนะครับก็จะเหมือนเดิมนะครับ ที่ทางที่ยังไม่ได้ทำพัฒนาเป็น อย่างอื่นก็ปลูกกล้วยตามปกตินะครับทำสวนกล้วยเพื่อที่จะไม่ต้องเสียภาษีอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็มีสลับกันไปกับคละกันไปกันกับนะหมู่บ้านจัดสรรบ้านเดี่ยวบ้างทาวน์เฮาส์บ้าง สำหรับทางด่วนนะครับข้างบนเนี่ย เหมือนว่าจะมีสองสายนะครับวิ่งคู่ขนานกันมาหรือว่า เป็นเส้นทางเดียวกันก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่า วิ่งอยู่ดีๆนี่ก็สังเกตว่าเหมือนว่ามี สองสายนะครับอาจจะเป็นสายหนึ่งเนี่ย ทางด่วน ศรีรัช วงแหวนรอบนอกหรือเปล่าอันนี้ก็ค่อนข้างจะสับสนอยู่นะในส่วนของแอดแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ย ในการเดินทางตรงนี้ค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับแล้วก็รวดเร็วรถไม่ติด แต่ว่าวันอื่นไม่แน่ใจว่าติดหรือเปล่านะแต่ถ้าวันนี้เนี่ยไม่ติดเลยเนี่ยฮะตรงนี้ก็จะ มีป้ายบอกนะครับว่าออกถนนสิรินธรก็ได้นะครับตรงนี้หรือจะทะลุไปจนถึงโน่นบรมราชชนนีก็ยังได้เลยนะครับนี่ฮะตรงนี้เป็น สามารถขึ้นทางด่วนได้ด้วย แต่ว่าแอดเลือกที่จะมาฝั่งทางถนนเส้นนี้เพราะว่าตรงนี้มันจวนแล้วนะครับที่จะถึงสถานีรถไฟ บางบำหรุครับ นะฮะตรงนี้แต่ก่อนเนี่ยก็คือเป็นถนนทางลัดมานะครับบางกรวยมา ถนนสิรินธรนะครับก็คือถนนเทิดพระเกียรติตรงนี้สามารถทะลุมาได้เลย แต่หลังจากนั้นเขาก็จะทำเป็นสถานีรถไฟบางบำหรุแทนนะครับนี่ฮะตรงนี้เลี้ยวเข้าไปนี่สามารถเดินได้นะครับตรงนี้ แต่ก่อนนี่ก็ จะเป็นตรงนี้เลยนะครับทะลุมาเนี่ยก็ แต่ว่าพอดีตรงนี้ ถึงสถานีรถไฟฟ้าบางบำหรุเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็มาดูเป็นยังไงกันบ้างนะครับซึ่งเป็นสถานี รถไฟทางไกลนะครับสถานีลงใต้แล้วก็รถไฟฟ้าสายสีแดง นะครับสามารถมาขึ้นตรงนี้อันนี้ก็บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเป็น รถแท็กซี่รอลูกค้าแล้วก็มี ลูกค้ามารอ ญาติพี่น้องอะไรพวกนี้ลูกค้า ประมาณนั้นนะครับส่วนฝั่งทางนี้อันนี้แอดขอจอดแล้วก็เพื่อที่จะ ลงดูรายละเอียดนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้ละเอียดอะไรมากหรอกครับแล้วก็ดูกันนิดนึงนะครับว่าเป็นยังไงแอดก็ได้ ให้มาดูบรรยากาศนะครับตรงนี้ แค่นั้นเองนะครับ นี่ฮะป้ายสถานีบางบำหรุนะก็คือสถานีรถไฟนั่นแหละตรงนี้ก็คือแต่ก่อนเนี่ยจะเป็นแนวถนนเทิดพระเกียรติทะลุสิรินธรนะครับคือเส้นทางระหว่างอำเภอบางกรวยเข้าถนนสิรินธรไป สะพานกรุงธนหรือว่าสังฮีนะครับตรงนี้เนี่ย ก็คือ ดูกันมาตรงนี้เห็นว่าเนี่ยตรงนี้ก็คือ อันนี้รถมารอ ญาตินะครับ คือลูกค้าที่เขาโทรนัดกันแล้วที่ไม่ต้องใช้แท็กซี่นะอันนี้บรรยากาศภายใน เนี่ย สะอาดสะอ้านมีโต๊ะนั่งอย่างดีนะครับ ถ้าใครมาแถวนี้ก็ มาใช้บริการได้เลยนะครับ ตรงนี้สะดวกสบายมาก เนี่ยบรรยากาศ คือแอดเองก็ไม่ได้รอดูคือถ่ายคลิปตรงที่รถไฟนี่ฮะอันนี้สามารถลงอุโมงค์ไปอีกฝั่งหนึ่งได้นะครับ ก็เหมือนที่แอดเคยเกริ่นไว้เมื่อ ต้นคลิปนะครับ ตรงนี้อุโมงค์ตรงนี้ก็คือแต่ก่อนเนี่ยก็จะเป็นเส้นทางบางกรวย มาถนนสิรินธรนะครับ ก็คือถนนเทิดพระเกียรติเข้าสู่สิรินธร แต่ว่าตรงนี้เขาก็ทำเป็นอุโมงค์ลงแทนนะฮะอันนี้ ข้ามมาอีกฝั่งตรงนี้เป็นที่เรียบร้อย อีกฝั่งตรงข้ามเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถ เนี่ยเป็นที่จอดรถของคนที่มาใช้บริการนะครับ แต่ก็คงจะมีแหละชาวบ้านแถวนี้แอบแอบเอารถมาจอดทิ้งไว้แต่ก็คงจะ ไม่เยอะนะครับนี่ฮะตรงนี้คลิปสถานีรถไฟบางบำหรุนะครับ เริ่มจากจรัญสนิทวงศ์เลี้ยวเข้ามา วิ่งตรงถนนใต้ทางด่วนนะครับ ประจิมรัถยา ทางด่วนพิเศษศรีรัช วงแหวนตะวันออก ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์โชคดีมีความสุขขอบคุณครับ